สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะพามาดูวิธีการต่อปั๊มน้ำ จากมิเตอร์หน้าบ้านนะครับ มิเตอร์อยู่นี่ ท่อมานี่ เราจะติดปั๊มตัวหนึ่งเราจะต่อแบบระบบ ปั๊มน้ำสองระบบ ใช้ผ่านตรงปั๊มน้ำก็ได้ผ่านตรงที่ เวลาไฟดับปั๊มน้ำทำไม่ทำงาน เราสามารถมีน้ำใช้เพราะมันมีใบพัดเขาเรียกว่า ต่อน้ำสองระบบเข้าบ้าน มา มาดูกันเลยครับว่าต่อยังไง ตัวนี้แล้วก็ เซวาลขาออกและขาเข้า อันนี้ขาเข้า อันนี้ขาออก เนี่ยลักษณะนี้ แล้วก็จะมีตัว ลดเหลือสี่หุนนะครับตรงเนี้ย เนี่ยตรงนี้ลดเหลือสี่หุน เพราะว่า มิเตอร์นะมาแค่สี่หุนเอง แล้วก็ save ตรงนี้ให้ลูกค้า save ได้เยอะเลยนะครับ ตัวเช็ควาล์วตัวเดียวก็หลายร้อยนะครับ ตรงนี้จะเป็นสี่หุน ตัวนี้กันน้ำย้อนกระแทกกลับมาตรงมิเตอร์ เวลาเปิดปั๊ม ก็จะใช้น้ำในสองระบบทั้งผ่านตรง แล้วก็ทั้งผ่านปั๊ม เวลาไฟดับปั๊มไม่ทำงาน เราก็จะมีน้ำผ่านตรงจากมิเตอร์ไปใช้ได้อย่างสบายๆครับ มามาดูต่อเลยครับ ลงไปนี่เราก็จะลด เพิ่มเป็นหนึ่งนิ้วเข้าไปตรง ก็จะเข้าตัวนี้ นี่เข้าแบบนี้เลย มาดูตัวสุดท้ายท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ใส่สามทางตรงนี้แล้วก็ต่อมานี่ เพื่อจะจะใช้ในบ้านนะครับท่านผู้ชม เนี่ย จะเราหยอดขึ้นมานี่ วางขึ้นมาปุ๊บ มาเข้าเซตนี้ แล้วก็แยกเอาไปใช้ในบ้านอีกเซตหนึ่ง แล้วก็ ตัวเล็กๆตัวนี้ เราจะเอามาจากมิเตอร์ตัวนั้น แค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์ครับสำหรับการ ต่อปั๊มน้ำสองระบบครับ ตอนนี้ก็สำเร็จเสร็จสำเร็จเสร็จงานครับสำหรับการต่อปั๊มน้ำสองระบบครับตัวนี้ น้ำมาแล้วเสียบปลั๊กแล้ว ปั๊มตัดแล้ว ทีนี้เราจะเปิดน้ำเปิดวาล์วให้น้ำไปใช้ในบ้าน ดูในบ้านนะบอย ดูข้างในนะเปิดเปิดไปแล้ว นี่ เปิดเต็มระบบ อันนี้จะเป็นผ่านตรงเป็นใบพัดโดยที่ไม่ต้องผ่านปั๊มเวลาไฟดับปั๊มน้ำไม่ทำงานแล้วก็เปิดวาล์วตัวนี้ เปิดตัวนี้เลย ก็จะสามารถใช้น้ำในสองอย่างสองระบบ เพราะมันมีเชือกวาล์วดักอยู่แล้ว
เมื่อกี้อ่ะแม่แม่บอกว่าให้ให้ถอด
ถอดได้ครับ
ถอดแล้วช่วยติดน้ำให้ลูกเลย
ครับ สำเร็จเสร็จงานครับสำหรับการต่อน้ำปั๊มน้ำสองระบบขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ อันนี้ก็จะนี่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 มาจากมิเตอร์ นี่ครับมิเตอร์น้ำ นี่
ไอ้ ไอ้ที่